มาเลยจ้าพี่พี่จ๋าสำหรับแป้งพับเซริเซ่นะคะ วันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เหลือแค่ สามสิบแปด บาทเท่านั้นเลยแม่ ใครเข้ามาในไลฟ์ตอนนี้นะคะ เห็นแป้งพับเซริเซ่เนาะสามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะคะ คุณพี่ตัวนี้ควบคุมความมันได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกไปเลยแม่กันน้ำคุมมันกันเหงื่อนะคะ บางเบาแต่ปกปิดได้ดี วันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์นะคะ เหลือแค่ สามสิบแปด บาทเท่านั้นเลยแม่ ไม่ว่าจะสีผิวโทนไหนนะคะ สามารถกดไปใช้ได้เลย วันนี้น้องมีให้นะคะ ทั้งหมด สาม โทนสีผิวเลยค่ะคุณพี่ มี ศูนย์หนึ่ง นะคะ ผิวขาวอมชมพู ศูนย์สอง ผิวขาวเหลืองนะคะ แล้วก็ ศูนย์สาม ผิว สอง สี วันนี้พี่ๆกดไปได้เลย ตลับละ สามสิบแปด บาทเท่านั้นเลยค่ะแม่ ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ คุณพี่สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ พี่ๆที่เพิ่งเข้ามานะคะ ใครที่กำลังมองหาแป้งพับเนาะ น้องจ๋าแนะนำเซริเซ่เลยแม่ วันนี้เปิด flash sale ให้เลย เหลือแค่ สามสิบแปด บาทเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่ รีบกดสั่งซื้อรีบกดชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะคะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะแม่ว่าสั่งซื้อแล้วจ้ะ น้องจ๋าเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย ตัวนี้ควบคุมความมันนะคะ กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆเลยแม่ เวลาเหงื่อออกเนี่ยเขาจะมีความเป็นแบบว่าหน้าฉ่ำวาวนะคะ แบบสาวเกาหลีนะคะแม่ แล้วก็เบลอรูขุมขนขั้นสุดแต่ปกปิดได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เหลือแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยค่ะ ใครเห็นตะกร้านี้แล้วรีบกดสั่งซื้อได้เลยนะ โอ้โห แม่ตะกร้าฮอตไม่ไหวแล้วค่ะ พี่ๆสามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะคะ ตอนนี้ตะกร้า flash sale ใกล้หมดแล้วแม่ แอดมินหันมามองแล้วค่ะ เตรียมปริ้นออเดอร์นะคะ เตรียมแพ็คออเดอร์แล้ว ใครยังไม่สั่งซื้อนะคะ คุณพี่รีบสั่งซื้อได้เลย ใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่ตอนนี้นะคะ รีบกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ ใครสั่งซื้อแล้วค่ะพี่ๆค่ะ พิมพ์เข้ามาได้เลย สั่งซื้อแล้วจ้ะ น้องจ๋าเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย วันนี้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์ตลับละ สามสิบแปด บาทเท่านั้นเลยแม่ ใครเห็นราคาถูกกว่านั้นพิมพ์เข้ามาบอกน้องหน่อยนะคะพิมพ์เข้ามาขิงกันได้เลยนะแม่นะ ใครได้ราคาดีนะคะ ราคาโดนนะคะกว่า สามสิบแปด บาท วันนี้คุณพี่พิมพ์มาอวดน้องได้เลย ใครได้คูปองนะคะ flash sale เพิ่มไปอีกแม่ โอ้โห ไม่ไหวนะคะ ราคาตกชิ้นละ สามสิบห้า บาท โอ้โห คุณพี่ไปเก็บคูปองอะไรมานะคะ ลูกค้าใหม่ไม่ต้องตกใจ ลูกค้าใหม่สามารถกดติดตามร้านน้องได้เลย วันนี้เก็บไปได้เลยแม่แป้งพับเซริเซริเซ่เนาะ ราคาเริ่มต้นแค่ สามสิบแปด บาทเท่านั้นจ้ะแม่ ราคาเฉพาะ flash sale นะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมแล้วนะ ใครสั่งซื้อชำระเงินแล้วนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องสาวจะเตรียมแพ็คออเดอร์แล้วนะคะ ตอนนี้แอดมินบอกว่าใกล้หมดแล้วนะคะสำหรับตะกร้า flash sale ใครเข้ามาแล้วรีบกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะแม่นะ วันนี้แป้งพับเซริเซ่มี สาม โทนสีเลยค่ะ คุณพี่สามารถเลือกโทนสีผิวได้ในตะกร้าเลยนะ วันนี้ flash sale อยู่ค่ะแม่ตลับละ สามสิบแปด บาทเท่านั้นเลย หมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมแล้วค่ะ เมื่อวานน้องเปิด flash sale ไปแม่ สอง ตลับ หนึ่งร้อยเเก้าสิบเก้า โอ้โห กดกันมารัวๆเลย วันนี้จัดไปได้เลยค่ะคุณพี่จ๋าตกตลับละ สามสิบแปด บาทเท่านั้นเลย พี่ๆสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ ใครอยากได้ราคา flash sale แบบนี้นะคะ กดติดตามร้านน้องบ่อยๆได้เลยนะแม่นะ กดติดตามมาได้เลยค่ะแม่ เพราะว่าร้านน้องเนี่ยหา flash sale ราคาดีราคาโดนมาให้พี่ๆแบบนี้นะคะ ตลอดตลอดเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ใครเห็นตะกร้า flash sale ตอนนี้นะคะ แป้งพับเซริเซ่เนาะแป้งพับควบคุมความมัน เบลอรูขุมขนปกปิดได้ดีนะคะ แต่เนื้อบางเบานะคะ ไม่หนักผิวหน้า วันนี้ราคาเริ่มต้นแค่ สามสิบแปด บาทเท่านั้นเลย ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาเลยค่ะแม่ น้องจะเตรียมแพ็คออเดอร์แล้ว อุ๊ยตะกร้าฮอตไม่ไหวแล้วสต็อกเหลือน้อยแล้วค่ะ ตอนนี้แป้งพับเซริเซ่เหลือไม่ถึง สิบ ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะ ใครยังไม่ชำระเงินนะคะ คุณพี่รีบกดชำระเงินได้เลยนะ